แม่ครับ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วซองนั่นคือ
ไม่มีอะไรจ้ะ
ทุกคนรอแม่อยู่นะรีบไปเถอะครับ
ฉันยังไม่เห็นหลักฐานแต่ตอนนี้ ขอเห็นด้วยตาตัวเองก่อน แล้วฉันจะประกาศให้ทุกคนได้รู้แน่
ซองจดหมายในมืออุชาคืออะไร ดิฉันโทรกลับ ใครบอกให้ถือซองจดหมายนี่
ค่ะ
ท่านกูรูบอกแล้วนี่ ทวิงเกิลต้องเป็นคนเอาซองนี้ไว้ใต้เท้าเทพยดา เธอควรทำตามที่ท่านบอกสิฮะ
คือ
เอามานี่เร็ว มันสำคัญมากที่ต้องให้ทวิงเกิล เป็นคนถือเท่านั้น แล้วทวิงเกิลล่ะ ไหนดูสิ โอ้โห
โอ้พระเจ้า หลักฐานที่เพิ่งได้มาไหม้ไปหมดแล้วแต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของคุณถูกทำลายเด็ดขาด
ขอโทษนะครับ ผมมีเอกสารมามอบให้คุณมโนหาสารณะนะครับรบกวนแจ้งเขาได้หรือเปล่า
เออ เอาให้ฉันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันมอบให้เขาเอง
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณมาก
เอกสารสำคัญไม่ไปแล้ว ถ้าเกิดงานนี้ติดขัดคอยรับโทษกันแล้วกัน อ้าวหนูทวิงเกิล
คุณลุง นี่เอกสารที่คุณลุงพูดถึงนะคะ
อ๋ออยู่นี่เองเหรอ แล้ว เมื่อกี้มันคืออะไร ช่างเถอะนะ หนูทวิงเกิล ช่วยเอาเอกสารนี่ไปวางไว้ใต้เท้าเทพยดา ด้วยมือของหนูทีเถอะ
เอาละค่ะคุณอูชา ตอนนี้คุณคงได้รับหลักฐานของทวิงเกิลกับยุพราชแล้ว ฉันลงทุนมามากมายขนาดนี้ บอกฉันหน่อยสิคะว่าคุณจะทำยังไงกับมันต่อไป เช่น คุณจะประกาศงานยกเลิก งานแต่งงานของทวิงเกิลเมื่อไหร่ดี ช่วยบอกฉันทีได้หรือเปล่าคะคุณอูชา
คือ ฉันได้รับหลักฐานที่คุณให้มาแล้วนะคะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุเข้า คือหลักฐานมัน ไหม้ไปหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ ไม่เหรอ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ไม่ได้ยังไง แต่ไม่เป็นไร นั่นน่ะเป็นแค่หมากตัวแรกค่ะ
แม่คะฟังหนูก่อนสิ
ไม่ เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้นะหรือเราจะให้เรื่องนี้มันดำเนินต่อไปตอบแม่มาว่าใช่หรือไม่ใช่ ลูกกับยุพราชคบกันจริงหรือเปล่าตอบมา
แม่คะฟังก่อนนะแม่คะ
ไม่ บอกมาว่าใช่หรือไม่ใช่
แม่คะฟังหนูก่อนสิค่อยๆคุยกัน
แม่ไม่ทนแล้วนะ
แม่คะ
แม่ต้องการคำตอบระหว่างลูกกับยุพราชมีอะไรกันหรือเปล่าตอบแม่มา
หนูจะบอกแม่ทุกอย่างเองค่ะแม่
ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะ
ใจเย็นก่อนนะคะแม่ใจเย็นก่อนสิเราค่อยๆคุยกันเถอะนะคะแม่
ไม่ทำไมไม่ตอบแม่ใช่หรือไม่ใช่ทำไมต้องเลี่ยงด้วยล่ะฮะ
แม่ก็ใจเย็นๆก่อนฟังหนูก่อนสิ
หยุดเลยนะ 1 นาที ถ้าลูกไม่ยอมพูดรอนี่เลย
แม่คะ ฟังหนูก่อนสิ แม่คะ
นี่คือยาพิษ ทวิงเกิลถ้าลูกไม่ตอบแม่ว่าใช่หรือไม่ใช่แม่จะดื่มยาฆ่าตัวตายตอนนี้เลย
ถ้าฉันบอกความจริงกับแม่แม่ก็ฆ่าตัวตายอยู่ดีแต่เพื่อยุพราชฉันจะเสียแม่ไปไม่ได้ไม่ใช่แค่ยุพราชฉันเสียใครไปไม่ได้อีกแล้ว แม่คะฟังหนูก่อน
ไม่
แม่ก็ฟังหนูก่อนสิหนูจะบอกแม่ทุกอย่างเอง
ตอบมาว่าใช่หรือไม่ใช่นะ ไม่แม่ไม่อยากจะฟังอะไรแล้ว บอกแม่มานะว่าใช่หรือไม่ใช่ระหว่างลูกกับยุพราชมีอะไรกันหรือเปล่า
แม่คะค่อยๆคุยกันก่อน
แค่ตอบแม่มาใช่หรือไม่ใช่นะ
หนูจะบอกทุกอย่างเองค่ะหนูจะบอกแม่ทุกอย่างเอง
แม่อยากได้ยินว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นนะ ลูกจะบอกว่าอะไรแค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ตอบมาแค่นี้
หนูจะบอกแม่เองค่ะนั่งคุยกันก่อนนะ
ไม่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 ยาพิษนี้แม่จะดื่มมัน
แม่คะ แม่คะแม่ฟังหนูสักนาทีหนึ่งได้ไหม
ใช่หรือไม่ใช่ล่ะ
แม่คะฟังหนูก่อนหนูจะบอกแม่ทุกอย่างเองหนูยอมบอกแล้ว
ไม่อย่าทำแบบนี้ ให้แม่ตายก่อนแล้วลูกค่อยบอกกันแล้วกันนะ
หนูจะบอกแม่เองค่ะแม่ก็อย่าทำอย่างนี้เลยแม่คะอย่านะ
ถ้าอย่างนั้นนะ เอาเลยบอกกับศพแม่นี่แหละ ทวิงเกิล นี่ลูกทำอะไรลงไปนะ ทวิงเกิลลูกบ้าไปหรือเปล่าเนี่ย ฮะทำไมลูกทำแบบนี้ล่ะ ทวิงเกิลทวิงเกิลอย่าทำแบบนี้ แม่ขอโทษนะแม่ขอโทษนะทวิงเกิล ทวิงเกิล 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 ทวิงเกิลลืมตาสิลูกแม่ขอโทษนะลืมตาสิ พินนี่ พินนี่ รามอนพินนี่ มีใครอยู่ไหม รีบมาเร็วทวิงเกิล คุณช่วยทวิงเกิลด้วยนะถ้าดื่มยาพิษเข้าไป เป็นเพราะฉันเอง ฉันถามเรื่องยุพราช บอกว่าถ้าไม่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ฉันจะดื่มยาพิษนี่แต่เธอดื่มเข้าไปเองนะ อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้นะ เราไม่ต้องเสียแรงอะไรเลยทั้งสิ้น ทวิงเกิลดื่มยาพิษเข้าไปเอง ดีจริงๆเลย รอแค่ทวิงเกิลตาย ฉันก็สุขสบายแล้ว
ไม่ได้นะแม่ ทวิงเกิลตายไม่ได้ เธอจะต้องหายดีเพื่อผม
นี่ลูกเสียสติไปแล้วหรือยังไงกันยุพราช เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะ ยังอยากให้เธอหายดีอีกงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ผมอยากให้ทวิงเกิลหายดี เพราะจะให้เธอตายง่ายๆไม่ได้ ผมจะค่อยๆฆ่าเธอ ทีละนิดทีละนิด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาปัญหาและความเจ็บปวดที่แม่กับผมต้องเจอ ผมจะคิดบัญชีทวิงเกิลกับแม่ของเธอให้ได้เลย เชื่อผม ทวิงเกิลจะต้องดีขึ้นต้องดีขึ้นแน่ ผมเชื่อแบบนั้น
ทวิงเกิลเป็นอะไรคะ
พี่
คุณนี่เหรอทวิงเกิลเป็นอะไรอ่ะ
พี่คะ
รามัน ทวิงเกิลดื่มยาพิษเข้าไปนะรามัน
ยาพิษ
คุณหมอเร็วครับคุณหมอ
คุณหมอคะ
คุณหมอเธอดื่มยาพิษเข้าไปช่วยเธอด้วยนะครับ พยาบาลรีบพาคนไข้ไปที่ห้องผ่าตัดด่วนเลย
เร็วครับเร็วเลยครับเร็วเลย
คุณหมอคะ
ป้าครับป้า
คุณหมอคุณหมอคุณหมอช่วยลูกสาวฉันด้วยนะอย่าให้เธอเป็นอะไรไปเลยนะคะคุณหมอคะ
คุณป้าครับใจเย็นก่อนนะครับทำใจดีๆไว้
ทวิงเกิล
ทวิงเกิลจะไม่เป็นไรเธอจะไม่เป็นไรครับ
ทั้งหมดเป็นเพราะฉันคนเดียว
แม่ครับ ช่วยดูแลคุณป้าลีลาที
คุณลีลาคะ มาเถอะค่ะคุณลีลา
พี่มาเถอะ
นั่งก่อนนะคะ
มานั่งลงก่อนนะ
คุณลีลานั่งก่อนค่ะ
หลานต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนนะ
นั่งก่อนนะคะ นั่งนี่นะคะ
ศรัทธาเข้าไว้
ค่อยๆค่ะ
คุณอูชา คุณอูชา ลูกสาวฉัน กำลังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ คุณอูชาสวดมนต์ให้แกด้วยนะคะ ว่ากันว่าพลังของแม่นั้นมีพลังมหาศาลคุณก็เป็นแม่ของแกคนหนึ่งแล้วถ้าพวกเราช่วยกันสวดมนต์แล้วก็พระผู้เป็นเจ้าก็จะช่วยทวิงเกิลได้นะคะฉันเชื่ออย่างนั้นค่ะ พระองค์อาจจะโกรธฉันมาก ความกล้าบ้าบิ่นของลูกก็เป็นเพราะว่าฉันนี่แหละ ฉันเผลอลืมตัวเพราะสิ่งที่ ยายอานิตาลูทราบอกฉัน ทำไมฉันถึงไปเค้นคำถามทวิงเกิลเรื่องยุพราชด้วยก็ไม่รู้ ทำไมฉันถึงท้าลูกว่า ถ้ามีอะไรกับยุพราชฉันจะดื่มยาพิษเพื่อช่วยฉัน ลูกสาวฉันกลับดื่มยาพิษแทน
ฉันจะช่วยสวดมนต์ให้ทวิงเกิลเองนะคะคุณลีลา แต่ว่า ทำไม คุณถึงอยากทำลายชีวิตลูกชายของฉันนักล่ะคะ
คุณพูดเรื่องอะไรคะคุณอูชา
ถ้าทวิงเกิลจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์จริงๆแล้วก็ ทำไมเธอถึงดื่มยาล่ะคะ เป็นไปได้ไหมว่าเธอกำลังคบกับยุพราชอยู่จริงๆและเพื่อปกปิดความผิด เธอหาทางออกอื่นไม่ได้ก็เลยดื่มยาลงไป
คุณอูชาคะ คุณพูดผิดมหันต์เลย คุณมองทวิงเกิลของฉันผิดไป ลูกคุณ ทวิงเกิลไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
ทวิงเกิลจะไม่เป็นอะไรแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะว่ายุบราชกับแม่ของเขา
คุณหมอ
คุณหมอทวิงเกิลเหรอคะ
เราทำการล้างท้องให้แล้วนะ ไม่มีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายแล้วครับ
โอ้พระผู้เป็นเจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะ
ทำไมล่ะครับ
ถ้า4 ชั่วโมงเธอยังไม่ได้สติ อาจจะมีบางอย่างผิดปกติได้ หมอขอตัวก่อนนะ
ทวิงเกิลเหลือเวลาอีก4 ชั่วโมง ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไร กุล
ครับ
ฉันอยากไปที่ที่หนึ่ง ช่วยพาฉันไปทีนะ
ได้ครับ
ไปกันเถอะ เห็นบันไดนี่ไหม ขึ้นไปจะเป็นวิหารเทพยาดา ข้างในจะมีบ่อน้ำพุ และเราเชื่อกันว่าน้ำในบ่อนั่น คือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทวยเทพทั้งหลายนะ น้ำในบ่อนั้น มีอิทธิฤทธิ์ในการรักษาโรคและบาดแผลต่างๆ เป็นความเชื่อของฉันนะ ว่าน้ำเพียงสองหยด แตะริมฝีปากของทวิงเกิล เธอก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง มันเป็นความตั้งใจของฉันเองนี่แหละ ฉันจะคลานเข่าขึ้นบันไดนี่ไป และจะเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปให้กับทวิงเกิลเอง
คุณป้าครับบันไดมีเป็นร้อยๆขั้นแถมคุณป้ายังเจ็บเข่าอยู่ด้วย แบบนี้จะไหวเหรอครับจะเจ็บตัวเปล่าๆนะ
ไม่ลูก อย่าห้ามเลยนะ เพื่อทวิงเกิลของฉันแล้ว ฉันจะยอมทำ
คุณหมอคะชีพจรเต้นช้าลงแล้วค่ะ
คุณป้า เข่าป้าคงระบมหมดแล้ว รอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสานต่อเอง น้ำนี้จะสามารถช่วยทวิงเกิลได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
งั้นผมจะไปเอามาเอง
แต่ว่าฉันจะ คือว่าไม่ต้องหรอก
ผมก็เป็นลูกคนหนึ่งแล้ว
ดูสิทวิงเกิล แม่เลือกคนให้ลูก ไม่ผิดจริงๆด้วย เพื่อลูกแล้วเขายอมทนเจ็บได้คุณจะทำให้ลูกมีความสุข จะช่วยแก้ปัญหาไปพร้อมกัน ฉันไว้วางใจคุณแล้วตอนนี้ ทวิงเกิล ทวิงเกิล
แม่คะ
อย่าเพิ่งพูดเลยนะ ให้แม่พูดก่อน ทั้งหมดนี่เป็นความผิดแม่เอง แม่จะรับผิดชอบปัญหาแม่เอง แม่ไม่ควรถามลูกแบบนั้นเลยนะ แม่สงสัยในตัวลูกแม่ขอโทษนะพระองค์จะต้องลงโทษแม่คนลงโทษแม่แม่คนนี้
จำที่เราสัญญากันได้ไหมคะ ว่าเราจะคอยช่วยเหลือกันอยู่เสมอ ถ้าแม่ยังอยู่ หนูก็จะไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ ถ้าถึงตอนนั้นแล้ว คุณจะอยู่กับลูกนะ ลูกจะไม่เป็นไรแน่นอน ทุกคนยังไม่รู้ วันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอาจทำไม่ได้ เพื่อช่วย ชีวิตของทวิงเกิล เขายอมทนต่อความเจ็บปวด รู้ไหมคะ ถ้า ไม่ห่วงเรื่องความเจ็บปวดเด็กคนนี้ต้องคลานเข่าขึ้นบันไดไม่รู้กี่ขั้น เพื่อจะได้น้ำศักดิ์สิทธิ์มาให้กับทวิงเกิล ฉันไม่เคยเห็นการอุทิศตัว แบบนี้มาก่อนเลย ได้คู่ชีวิตแบบนี้ ชีวิตลูกสาวฉันก็สมบูรณ์แล้วค่ะ ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
กุลไม่รู้ว่าสองแม่ลูกคู่นี้ หลอกใช้ความดีของลูกอยู่
เอาละค่ะคุณมโนหา ช่วงเวลาเลวร้ายที่เราเจอ มันก็ได้เข้ามาแล้วก็ผ่านพ้นไป ตอนนี้ฉันอยากจะเห็นความสุขในชีวิตลูกสาวฉันอย่างรวดเร็ว คุณเตรียมตัวเรื่องงานแต่งได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันที่ 17 ตุลาคม มันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะคะ ฉันจะจัดงานแต่ง ของคุณกับทวิงเกิลให้ยิ่งใหญ่ไปเลย